แล้วไม่ต้องกลัวหรอก นอนหงายท้องเลย จำแล้วไปเขียน เขียนเบาๆเดี๋ยวนี้ไอ้พูดเบาๆเดี๋ยวนี้นาริมได้ยิน เขียนให้ถึง10อย่างขึ้นนะ
ไม่ต้องล้วงออกมาเดี๋ยวมันตายพอดี
เอา เอา
เบาโอ้โหมันขยี้ด้วยน่ะ
เร็ว มันไม่กัดหรอกอย่างมาก อย่างมากก็นิ้วขาดอะ
ลงไป
เร็ว มันยังล้วงไม่ถึงของเลย
ลงไปลึกๆลึกๆโอ้ย
ทำ เอาเร็วๆจำ เร็วๆเขียนที่จำอะไรจำได้แล้วเขียนเลยเร็วเดี๋ยวลืม
เดี๋ยว
ล้วงไปอันฟิ มันไม่กัด ล้วงแอนฟิล เร็ว เอาไปบอกพี่จะได้อะไรบ้างเร็ว
ล้วงเยอะๆ
ข้างนี้บ้างมันมีรอบแหละมันมีเต็มเลย
อะไรวะ
<laughs>
ครูนี่คือล้วงลับตับแตกใช่ไหมครู
เอาไป ไม่รู้
เฮ้ย มันมีหลับตาหลับตาตั้งจิตอธิษฐานโอมนะโมตัสสะ
มันนิ่มจังวะ
มันยังไม่ตื่นมันนอนอยู่
ก็บอกแล้วมันนี่
เร็วไอ้พีท
<laughs> กลัวอะไร ล้วงไปเถอะ ไม่มีตัวอะไรกัดได้แต่มันตายแขนได้แค่นั้นแหละ
ไม่อยู่แล้ว
<laughs>
ไปช่วยนั่งล้อมวงเลยช่วยกันบอกมาเร็วมาล้อมวง เฮ้ย ไปแล้วกองเนี่ยพัง มาล้อมวงเลย
ข้าคิ้วอะครู
ลูกเสือมานั่งนี้
ข้า
ไม่ต้องบอกว่าอะไรจำไปจด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเราเข้าใจครับ
ของพัง
ของว่าง
มา
แทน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 
เขียนให้ได้10อย่างขึ้นนะบอกหมู่ด้วย
ถ้าเกิดมันเริ่มตายก็สลัดสลัดเอา เดี๋ยวมันก็ปล่อย เอา
มา
เร็ว
เร็ว
นะมา
เร็ว
หนึ่งสองสามก็ได้ไม่ต้องยังไม่ทันทำอะไรเลย แหมแดดแต่ยังไม่ถึงเลย
เวลาเดี๋ยวเล่นนาลีไม่ได้ล้วง
แหมไม่มีอะไรหรอกเนี่ย ไป
แพ้อย่าเนียนไม่ช่วยพี่เขาเดี๋ยว
รู้ยังไปเลย
จำไม่ได้หลายๆอย่าง
นะโม
ล้วง
ยังไม่ถึงเลยนะลงไปอีก มันจะนิ่มๆหน่อยอะเนาะ ไอตัวเนี้ยมันจะนิ่มแต่ไอตัวอื่นนะไม่รู้ มันจะมีขนมันจะมีขนด้วยนะบางตัว
เอาไปบอกพี่
บางตัวเพิ่ง ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ต้องเขียนนะ มา
นั่นแน่ เออ
ล้วง
<laughs> ไปไปไป
มาพี่เลยมา ไอ้มีความกลัวเลยอะ
ไม่มันไม่กลัวหรอกแต่มันยังไม่รู้ว่ามันจับอะคืออะไร จับไปทางขวาบ้างไงแล้วมันจะไต่แขนได้
เอากล่องฉันจะคว่ำ
ทางซ้ายบ้างทางซ้ายบ้าง
ทางนู้นเลยล่มๆใครล้วงแล้วอ่ะ
หนูลืมกลัวขอโทษที
เฮ้ยกล่องฉันจะพัง
เร็วๆมีเวลา15 นาที
เร็ว
อ้าวโอมนะโม
กัน
ลงไปแล้วสุด
เฮ้ยอะไรมันแน่ๆมาครู
ล้วงไปเยอะ
เนี่ย
ล้วง มาพิง
เอ้ย ยุย วิอะไรก็ไม่รู้แต่มันเนี่ยแถวเนี้ยมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ลองดู
ได้แล้วเหรอเอาไปบอกพี่เลยเร็วไปบอกพี่ช่วยกันเขียน
เห็นไหมเขาเสียสละ เฮ้ย ทางขวาบ้างทางขวาบ้างเผื่อเจออะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้เนาะ
การบอกแล้วลูกเสือหมู่
แสดงว่ามันตายไปแล้วไม่ไต่แขนตายเลย
เอามาสิคะเร็วๆ
เร็ว
เดี๋ยวหมดเวลา
ครูว่าเวลาไวเด้อ
เฮ้ย
หลวง
เฮ้ย
เร็ว
แห่กันแล้วน่ะเฮ้ย
อะไรนิ่ม
น้ำลายกระเด็น นิ่มๆยังไม่จับเลย
มา
อ้าวมันมีนิ่มแล้วมีแข็งด้วยเหรอ นั่น
ได้ไม่ถึง10ไม่ผ่านนะฐานเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ
นะโม โม เจอ่ะล้วง
ยุ่งกับเขาไปนั่งไป
นั่นน่ะ
ตัวเองยังไม่ถึงเลย มา ล้วง
นิ่มสินิ่มสิ
อ่ะต้องช่วยกันนะไม่ช่วยกันกำอ่ะเอาล้วง
อะไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆถ้ามันตายแขนให้ดึงออกมา <laughs> มันมีอะไรนิ่มๆก็ไม่รู้ เฮ้ เอออย่าแกล้งเพื่อนดิ
มันคืออะไร
ล้วงไปเถอะ
ไม่ต้องมองปิดตาไว้ เฮ้ยเนี่ย
ไปแล้วได้ถึง10ยัง
เหลืออีก3 อัน
แม้ไปจับใบดำใบแดงก็ต้องไหว้ก่อนนะฮะ จังแค่ไอ้นี้นิดเดียวเอง
เร็ว
<laughs> มันยังไม่ทันล้วงเลยเนี่ย
เธออ่ะผู้หญิงได้ครบอย่าง10 อย่าง มาล้วงอีกรอบ
มา
ใครกล้าสุดมาเร็ว
เร็ว
ใครยังไม่ครบใครกล้าสุดมาล้วงช่วยเพื่อนเร็ว
ขอดีกว่า สนุกดีว่ะอยากล้วงอ่ะ
แล้วไปบอกเขาว่ามีอะไรที่ยังไม่มี
กล่องพิศวงเป็นฐานสัมผัสนะครับอันนี้ฐานสัมผัสให้นักเรียนจะล้วงลงไปแล้วสัมผัสว่าในกล่องเนี้ยใส่ตัวอะไรไปบ้างใส่อะไรไปบ้างแล้วไปเขียนเนาะ
เดี๋ยวเอาให้ได้ถึง10
<laughs> ตั้งนานมันเพิ่งตายแขนหรือไง
มันเพิ่งตื่นมันเพิ่งตื่น
ฮะทัน
รู้แล้วหนึ่ง
<laughs>
รู้แล้วสอง
เอาแล้วไปบอกให้เขาเขียน
อะไรวะ
โอเคครับเธอ